บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมฟังด่วนค่ะ 16 ตุลาคม 2565 นี้ รีบใช้วงเงินนะคะ เพราะฉะนั้นอาจโดนตัดสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินค่าครองชีพในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ฟังด่วนเลยค่ะ หากท่านไม่ใช้จ่ายตามกำหนดระยะเวลาโดนตัดสิทธิ์ยึดเงินคืนแน่นอน ส่วนวงเงินได้รับกันคนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะได้รับการโอนเงินทั่วประเทศนะคะ ได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่บัตรคนจนได้รับไหม ซึ่งจะโอนในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นี้ วงเงินสูงสุด 1,000 บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับกระทรวงการคลังเริ่มที่จะจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา วงเงินสูงสุด 800 บาท ท่านสามารถเริ่มใช้จ่ายได้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ในรอบเก็บตกที่เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา สามารถเริ่มใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2565 ค่ะ ระหว่างวันที่แล้วก็เวลานะคะ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา59 นาที แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ในรอบเก็บตกนี้ท่านต้องเริ่มใช้จ่ายครั้งแรก ภายในวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา59 นาทีหรือว่าพูดง่ายๆ คือภายในระยะเวลา 14 วันนั่นเองค่ะหากไม่ใช้จ่ายตามกำหนดวันเวลาดังกล่าวนะคะ คุณผู้ชมก็จะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ยึดเงินคืนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 เนี้ยการใช้จ่ายครั้งแรกรอบเก็บตกนะคะ คือ 16 ตุลาคม 2565 ค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะก็คือข่าวดีสำหรับกลุ่มพี่น้องประชาชนในส่วนของกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศนะคะ กระทรวงการคลังก็แจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วว่า รอบเก็บตกของเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมที่ครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นระยะเวลา 2 เดือนรวมสูงสุด 1,000 บาท จะจ่ายเงินในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ